บทสวดพลจักกัปปวัตตนสูตร หรือบทสวดชัยยะน้อยนะโมเมนะคะ บทสวดนี้เชื่อว่าถูกแต่งขึ้นในประเทศลาว บทสวดนี้จะมีชื่อว่าจุลชัยมงคลคาถาหรือชัยมงคลคาถา หรือทางภาคอีสานจะเรียกบทสวดชัยยะน้อย บทประพันธ์หรือบทสวดนี้มีขึ้นในสมัยล้านช้างร่มขาวประเทศลาว โดยพระมหาปาสมันตมหาเถรว่าด้วยชัยชนะของพระพุทธเจ้าต่อเทพพรหมครุฑนาคปีศาจและอวมงคลทั้งหลาย หลวงปู่ชอบฐานสโม พระอริยเจ้าแห่งจังหวัดเลย ท่านนิยมให้สวดโดยเฉพาะในงานพิธีมงคล ท่านกล่าวไว้ว่าถ้ามีศึกสงคราม หรือมีความยุ่งยากเกิดขึ้นในบ้านเมือง หรือมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในครอบครัว ให้สาธยายมนต์บทนี้เป็นประจำ จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความวุ่นวายความยุ่งยากที่เกิดขึ้นในขณะนั้นได้ นะโมเมพุทธเตชะสา นะตะ นะ นะ บทนี้ถ้าสวด ตามแบบ เอ่อ ทาง ทางลาวสวดจะมีทำนองที่มีความไพเราะมาก แต่สามารถ สามารถสวดแบบธรรมดาก็ได้ หรือสวดแบบเป็นทำนองก็ได้นะคะ นะโมเมพุทธ เตชะสา นะตะ นะตะยะธัมมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภุตุงคังคาจะสะพมมาชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะ ธรณีธรณีอุทะทิอุททีนาทินาทีชัยยะชัยยะ คะคนละตนละนิไซนิไลไซเสนะมะลุราชยพลนราชีชัยยะชัยคัมภีระโสมพีนเคนทะนาคีปิศาจภูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตะโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณะมุขศาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะอุละคันโทชัยยะชัยยะคัจฉะคนน ตุรงสุภะ สุกะระภุชงสีหะพีคทะทีปาชัยชะชยะวรุณณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณะสุทธินรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณี ตะเลสทาสุชัยยาชัยชัยธารณีสารตินสทาชัยชัย มังคลาชลัญญาภะ คะภวะเขชัยชัยวรุณยะเขชัยชัย ลักขเส สุรภูชะ เตชาชัยชัยพรหมเมนทะคนาชัยชัยราชาธิราชา ศาสตร์ชัยชัยชัยปะทะวิงสัพพังชัยชัย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยชัยมเหสุโรละโหระหะลินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโคชัยชัยนาโควิรุณหโควิรุณปะโคจันทิมาระวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทะตะรัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนสาวกาสัพเพชัยยะลาโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยปิโยพุทธัสสะสิริมโตอะยังมาลัสสะจะ ปาปิมโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิ มันเท ปะโมทิตาชัยยะตถา พมะคะนา มเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อะยังมาลัสสะจะปาปิมโตปะราชโตอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิรีมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะ สิรีมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะสัทธาสุปันทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิรีมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิมโทปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิชัยยะตถานาคะ คณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะ สิริมโตอะยังมาลัสสะจะปาปิ มะโต ปะราชะโย อุโค สะยัมโพธิมันเท ปะโมทิตาชัยยะตถาสะธัมมะคณามเหสิโน ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุ ชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณีทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานะละพันตัตเถปะทักขิเนเตอัตตลัตถาสุขิตาวิรุณหกพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินะสาสากะนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัฐายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยะถาละหังคาถาย่ออิติจุลชัยยสิทธิมังคละสมันตังอิติจุลชัยยสิทธิมังคลัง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 สมันตังเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้เมื่อจิตไม่เศร้าหมองสุคติเป็นอันหวังได้พุทธพจน์ค่ะ